อัดหรือเปล่า <laughs> เร็วมันกำลังมันกำลังไม่มันกำลังไม่อ
กูกลัว เอัอ
ดอัดอ่ะเร็ว
บอกว่าอ่ะวันนี้มีอะไรมานำเสนอครับพิมพ์
วันนี้มีผู้โดยสารน้องๆสงสัยไหมว่าเวลาขึ้นเครื่องเนี่ยทำไมมีน้องเด็กๆที่เขาไม่ได้มีผู้ปกครองมาด้วย สามารถเดินทางมาได้ คืออันนั้นเป็น
ใช่
service พิเศษนะคะทุกคนไม่ใช่เป็นแบบว่าผู้โดยสารสามารถซื้อตั๋วแล้วก็พาน้องๆขึ้นมาส่งโดยที่ไม่มีผู้ปกครองมา แล้วก็ไปถึงปลายทางโดยที่ไม่มีใครมารับเนี่ยไม่สามารถ
อ๋อวันนี้เราจะมานำเสนอคำว่า ยู เอ็ม แล้วก็ วาย พี นะครับ ยู เอ็ม เนี่ยก็คือ Unaccompanied Minor นะครับ แล้วก็ วาย พี เนี่ยก็คือ Young Passenger นะฮะ
อย่าง passenger
ยู เอ็ม เนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าถึงสิบเอ็ดปี
ถึงสิบเอ็ด ปี
แล้วก็ วาย พี เนี่ยเท่าไหร่พิมพ์
สิบสองถึงสิบเจ็ด ป
อ่ะโอีเค ก็หลังจาก สิบเจ็ด ปี สิบแปด ปีอะไรก็จะถือว่าเป็น adult เป็นผู้ใหญ่แล้วเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ทั้งสองแบบเนี่ยก็จะเป็นแบบที่เดินทางคนเดียว โดยที่ไม่มีผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่ร่วมเดินทางด้วย
ค่ะ
นะ
คือบางครั้งผู้โดยสารก็จะมีเรื่องจำเป็นโดยเหตุการณ์ต่างๆ ไม่สามารถเดินทางกับน้องๆได้
ใช่
ก็จะเป็นน้องๆที่ ห้าถึงสิบเอ็ด เนี่ยก็จะเป็นอยู่ในประเภทของ ยู เอ็ม นะคะ ก็อันนี้ต้องการการดูแลเป็นพิเศษมากๆเลย เพราะว่าน้องยังเด็กอยู่
ในแต่ละสายการบินเนี่ยก็จะมีขั้นตอนที่แตกต่างกันออกไป
อื
รวมถึงการกำหนดช่วงอายุของ
ม
ยู เอ็ม แล้วก็ วาย พี ด้วย
ค่ะ
ทีนี้เวลาจะไปขึ้นสายการบินเนี่ยไหนเนี่ยก็จะต้องเอ่อเช็คให้ดี
อ่า
การจะซื้อตั๋วให้ ยู เอ็ม กับ วาย พี เนี่ยเราจะต้องไปติดต่อที่ห้องตั๋วเท่านั้นเราก็จะมีจำกัด
คือเราต้องไป show up เท่านั้น จำกัดข้อใช่
จำนวน ว่าอ่า flight นี้ Economy Class ยู เอ็ม ได้กี่คน Business Class ยู เอ็ม ได้กี่คน หรือว่าวายพีได้กี่คน
เพราะว่าอันนี้มันก็จะ concern เรื่องกับที่พี่ๆบนเครื่องบิน
Safety ด้วย หลังจากที่เราไปห้องตั๋วแล้วเนี่ย ก็จะต้องกรอกรายละเอียดสำหรับชื่อเอ่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของผู้เดินทาง แล้วก็สำหรับผู้ปกครอง แล้วก็ <laughs> มีหมาเห่า
แล้วก็ต้องกรอกชื่อของคนที่ไปส่งใช่ไหมคะ คือผู้ปกครองที่ไปส่งน้อง แล้วก็รายละเอียดของน้อง แล้วก็รวมทั้งผู้ปกครองที่จะมารับน้องที่สถานีปลายทาง
ใช่เพื่อที่เอกสารจะได้ตรงกัน แล้วก็จะได้
ค่ะ ต้องจับให้นะ <laughs> น้องบอกว่าอันนี้ช่วงเทศกาลวันนี้วันที่สองนะคะ ก็เลยยังมีความอินในเทศกาลอยู่
<laughs> เมย์บอกว่าดูให้ฉันหน่อยนะ อย่าให้มันหันไปข้างอื่นให้มันหันมาข้างนี้แบบเออ ขอบคุณมาก
ไม่มันถ้ามาหันอย่างนี้มันก็ตลกไง
คือ
ถ้าอย่างนี้มันก็จะเฮ้ยใส่อะไรอ่ะ
con content is the king but
<laughs>
prop is the king for her <laughs> ข้อมูลที่เราให้ในวันนี้เนี่ย จะเป็นข้อมูลที่อัปเดต จนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ยอาจจะมีข้อมูลเปลี่ยนแปลง whatever อะไรก็ตามแต่นะครับ อันนี้ก็คือการมาแจ้งข้อมูล
จะไปลงลึก details อืม
คร่าวๆว่าอ่าถ้าเกิดว่าอยากจะส่งผู้โดยสารที่เอ่อเป็นผู้โดยสารเด็ก ยู เอ็ม วาย พี เนี่ยจะมีขั้นตอนหลักๆ อะไรยังไงบ้างนะ การซื้อตั๋วเนี่ยเราจะต้องซื้อตั๋ว confirm เท่านั้น ไม่สามารถที่จะซื้อตั๋วพวกเปลี่ยนวันได้ ใครที่เป็นสมาชิก Royal
อาร์ โอพี Royal Orchid Plus
อ่าก็สามารถที่จะซื้อตั๋วประเภทนี้ได้เช่นกันนะครับ
ค่ะ ถึงสนามบินใช่ไหมคะ ผู้ปกครองถ้าสามารถอยู่เช็คอินให้น้องได้เนี่ย
อือฮึ
ก็รอเช็คอินให้น้อง แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย ground เขาก็จะทราบแล้วว่าน้องคนนี้ต้องได้รับการดูแลพิเศษ ก็จะดูแล
ใช่
take care พาน้องไปเดินพักผ่อนก่อนที่เครื่องจะเปิด
พาน้องไปเดินพักผ่อนนะ
<laughs> หลังจากที่ส่งตัวน้องๆให้กับผู้จัดการเที่ยวบินนะคะ ผู้จัดการเที่ยวบินเนี่ยก็จะ แจ้งกับพนักงานทุกท่านบน flight ว่าวันนี้เรามีผู้โดยสารซึ่งซึ่งซึ่งข้อมูลอันนี้เราจะได้การ briefing มาจากก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่จะทำ flight นะคะมีจำนวนน้องกี่คนนะคะแล้วก็นั่งตรง seat ไหนบ้างเนี่ยผู้พี่พี่พนักงานลูกเรือเนี่ยก็จะรับน้องๆไปดูแล take care ในตามโซนต่างๆที่ดูแลนะคะอย่างเช่นพาน้องๆไปเข้าห้องน้ำแล้วก็แนะนำอาหารให้น้องๆเลือกอาหารที่เราขึ้นไปแล้วก็ถามว่าหิวไหมคะอยากกินขนมหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จะเหมือนเป็น
มีอะไร
บริการ extra ให้น้องแบบ
มี มีเลไหม
มี snack มีถั่วมีอะไรแบบนี้น้องกินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยน้องแพ้อะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นข้อมูลที่เราควรจะรู้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะคะบางทีเราก็ต้องเข้าไปคุยกับน้องๆเพื่อความแบบคุ้นชินคุ้นเคยกันอะไรอย่างเงี้ยน้องจะได้ไม่เขินเดินเข้าไปถามเขาอาหารเป็นยังไงบ้างอากาศโอเคไหมหนาวหรือเปล่าอะไรแบบนี้
มีสแน็คแจ็คไหม เราจะไม่อนุญาตให้มี ยู เอ็ม วาย พี ในจุดในเส้นทางที่มีจุดแวะพักค้างคืน หรือว่าจุดแวะพักที่นานเกินกว่า หกชั่วโมง
หกชั่วโมง
แต่ถ้าเกินกว่า หก ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อทางปลายทางที่ airport นั้นได้นะครับ ให้มีการดูแลสำหรับ ยู เอ็ม วาย พี ท่านนั้นนะครับ
แล้วก็น้องๆเนี่ยไม่สามารถนำสัตว์ขึ้นมาได้นะคะถ้าเดินทางโดยที่ไม่มีผู้ปกครองเนี่ยไม่สามารถเดินทางกับน้องสัตว์เลี้ยงมาด้วยได้ไม่ได้นะคะ
ใช่ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอย่างบางประเทศ อย่างเช่นประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยถ้าเราจะเข้าประเทศจะต้องมีเอกสารเพิ่มเติม
อ๋อก็จะมี อืมรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม
คือใช่เราต้องติดต่อสถานทูตจะ
เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดไม่เหมือนกันเนอะบางประเทศมีเขาก็ซีเรียสเรื่องเด็กเนาะบางทีมันมีการส่งออกเด็กอะไรเงี้ยมันเป็นคดีดราม่าอะไรเงี้ยเขาอาจจะต้องมีใช่ปะ
ใช่ ส่งออกไหม
<laughs>
<laughs> ส่ง ส่งไปเลย แล้วก็ไม่ต้องกลับมานะ one way ticket <laughs> แล้วถ้าใครที่จะใช้บริการ ยู เอ็ม เนี่ย วาย พี ก็ต้องเสียค่าบริการเพิ่มไปอีก ถ้ารู้ตอนนี้ก็คือ หกสิบ ดอลลาร์ ก็คือเป็นการช่วยเหลือตั้งแต่แบบ
อืม
โอ้โห ไปถึง airport เช็คอิน พาเดินเข้าประตู ดูแลบนเครื่อง ออกจากเครื่องแล้วก็ส่งถึงมือผู้ปกครองปลายทางให้เรียบร้อยเลยนะครับ
อืม
domestic ก็จะมีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน แต่น่าจะถูกลง อย่างที่พี่พิมพ์บอกไปคือ แอร์เนี่ยก็จะเข้าไปถามก่อนว่าอยากจะทานอะไร เพราะว่าบนเครื่องถ้าเป็น Economy เนี่ยก็จะมีแค่สอง choice นะครับ ซึ่งไม่ต้องห่วงเลยว่าน้องจะไม่ได้ choice เราก็จะเข้าไปถามก่อนคนอื่นๆอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ากังวลหรือว่ามีข้อจำกัดทางด้านศาสนา เราก็จะมีอาหารที่สามารถที่จะสั่งพิเศษให้น้องๆก่อนได้นะ ส่วนใหญ่น้องจะ
แต่น้องบางทีพิมพ์เจอน้องนะน้อง feel free มากเลย feel like home อ่ะบางทีพิมพ์ไปถามน้องเงี้ยผมยังไม่หิวครับคือ
น้องอะไรก็ได้ <laughs> มาม่าครับน้องมาม่ามาเลย
feel เหมือนแบบว่าคุยกับ แบบแม่แบบก็หนูยังไม่หิวหนูยังไม่อยากกินอ่ะบางทีแล้วพิมพ์ก็กลับไปถามหิวหรือยังผมยังไม่หิวครับยังไม่หิวคือน้องไม่ยอมกินเลยก็ต้องเหมือนแบบว่าดูแลให้เขาได้ทานเพราะว่าระหว่าง flight บางทีมันหลายชั่วโมงแล้วแบบอาหารบางทีมัน keep นานๆไม่ดีอ่ะอืมมันไม่ได้ประโยชน์
อืมอืมอืมใช่ว่าเราจะไม่เราเจอบ่อยนะ ยู เอ็มกับ
อืม
วาย พี เนี่ยส่วนใหญ่จะเจอ ยู เอ็ม แล้วแบบหุยเก่งจังเลยเราก็จะแบบหุยน้องเก่งจังเลยอ่ะเดินทางคนเดียวเป็นเราแบบอืมร้องไห้
ก็คือ ใช่ พิมพ์ว่าส่วนหนึ่งคือพ่อแม่เขารู้ว่าน้องอ่ะสามารถดูแล
<coughs>
take care ตัวเองได้ก็เลยมาใช้ service แบบนี้ด้วยน้องบางคนเนี่ยมีความโตเป็นผู้ใหญ่สูงนะบางทีเขาก็จะแบบว่าไม่เป็นไรครับพี่ผมดูแลตัวเองได้
ใช่ใช่ อืม สุดท้ายแล้วเมื่อเดินทางไปถึงที่หมายปลายทางเนี่ยพนักงานบนเครื่องบินก็จะส่งต่อให้กับ ground staff ซึ่ง ground staff ก็จะทำการเก็บ
ค่ะ
ถ้ามีกระเป๋าสัมภาระก็จะไปรับกระเป๋าสัมภาระให้ให้ที่ belt เลยนะครับ แล้วก็จะส่งถึงมือ
ก็คือประกบน้องเลยแหละค่ะ
ใช่ส่งถึงมือผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่นะครับโดยที่จะต้องเช็คก่อนว่า
อืม
ไอ ดี กับข้อมูลที่ให้มาเนี่ยตรงไหมนะครับ
ที่ต้นทางเนี่ยมันตรงกับผู้ปกครองที่จะมารับปลายทางคือคนคนเดียวไหมตั้งแต่ตอนที่เรากรอกข้อมูลนะคะทุกคนก็ฝากรายการใหม่นะคะ
ถูกต้อง ใช่
playlist ใหม่ของเราอันนี้ไว้นะคะเผื่อน้องๆสนใจเนาะก็จะได้มีความ
ใน list มีกี่คำ <laughs> ตอนนี้ใน list มีกี่คำ
<laughs> คำศัพท์เก๋ๆสำหรับไปพูดกับเพื่อนเนาะบางคนแบบว่าเอ้ยอะไรคืออะไรยังไงอย่างเงี้ย ยู เอ็ม วาย พี เฮ้ยคืออะไรอะแกฝากรายการนี้ไว้ในอ้อมใจน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
โอเค แล้วเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ บาย
บาย